สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรม1ซามูเอลบทที่ 24 ข้อ 12 ถึง 13 ค่ะ ขอพระเจ้าทรงพิพากษาระหว่างข้าพระบาทและฝ่าพระบาท ขอพระเจ้าทรงแก้แค้นแทนข้าพระบาทต่อฝ่าพระบาท แต่มือของข้าพระบาทจะไม่กระทำอะไรต่อฝ่าพระบาท ดังสุภาษิตโบราณว่า ความอธรรมก็ออกมาจากคนอธรรม แต่มือของข้าพระบาทจะไม่กระทำอะไรต่อฝ่าพระบาท พระคัมภีร์นี้เป็นส่วนหนึ่งที่ถ่ายทอดความคิดของดาวิดที่เปิดเผยให้ซาอูลทราบว่า เพราะเหตุใดดาวิดจึงไม่เคยคิดที่จะทำร้ายซาอูลเลยแม้จะมีโอกาสทำได้ พระคัมภีร์เปิดเผยให้เราทราบชัดว่าซาอูลติดตามไล่ฆ่าดาวิดทุกทางและดาวิดก็หลบหนี แม้บางโอกาสดาวิดสามารถที่จะฆ่าซาอูลได้ แต่ดาวิดก็ไม่กระทำด้วยเหตุที่ไม่อยากทำร้ายคนที่พระเจ้าทรงเจิมตั้ง และดาวิดไม่ประสงค์จะทำบาปนี้เลย ดาวิดหลีกเลี่ยงการทำบาปนี้โดยตลอด ทำให้คิดถึงคำสอนจากอาจารย์ท่านหนึ่งที่สอนเป็นวลีที่ประทับใจว่า ไม่มีคริสเตียนคนใดเจตนาหรือตั้งใจจะทำบาป ถ้าเรายังมีเจตนาหรือความตั้งใจจะทำบาป แสดงว่าเราไม่น่าจะใช่คริสเตียน ความในใจที่ดาวิดพรั่งพรูออกมาต่อหน้าซาอูลในตอนนี้ สอนให้เราเห็นชัดว่าดาวิดมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ในสายพระเนตรของพระเจ้าอย่างไร ที่เราสมควรเรียนรู้และทำตามอย่างที่ท่านทำจริงหรือไม่ เราแต่ละคนคงต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงนำทรงเตือนและทรงสอนให้เรายุติการกระทำบาปได้ จนเรามีชีวิตที่บริสุทธิ์ห่างไกลจากบาปได้ในที่สุด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน